แต่ละที่เนาะเพิ่นก็เพิ่นก็กันไว้แต่จะพูดแล้วมองถึงเนินลงมาพุ่นเนาะไปหาต้นไม้ต้นพุ่นละ
ที่ฐานะ
อันที่เครื่องฝากน้ำเพิ่นที่เด้
ต้นยูคา
ครับ
ต้นยูคาสุดนี่
บ่บ่บ่พูดมองทางแง่ลุงบ่แม่นบ่ลุงเงินเปียด ทางแวะเนาะ
ถ่ายรถสี่นะถ่ายรถสี่
ฮะ ตัวอยู่ข้ามมันบ่
ถ่ายรถสี่
ต้นไหนครับ
เอาเอาที่ฐานะที่นะตรงไหนที่ฐานะ
หน้านี้
ฮะ
ก็พุ่นแล้วครับมองมองค่อยลงพุ่นเด้
มันเป็นหัวให้ไปนะนั่นแหละครับผม
มองไอ้สุดสุด
เออเพราะว่าที่ดิน
สุดนี่บ่ไอ้
ครับครับ
อยู่ว่างกุกยุคานะครับ
กบ
กูก็คือสุดไอ้
กบค้าครับ
ถนนจังหัน
กกแรงบ่ครับ
ยังก่อน
ครับแม่น
สุดสุดนี่เห็นบ่
กกนี่บ่
กกนี่กกนี่กกใหญ่ๆครับ
ครับ
อ่าสุดมองสวนกัญชานี่บ่
ครับ
กัญชาสวนกัญชานี่ปลูกอยู่ในที่ฐานะ
ประมาณนั้นครับประมาณ
แม่นบ่ เออเอา แต่ว่า แปลงนี้อยู่ในที่ฐานะ
ครับ
อ่าวันนี้แปลงนี้อีกวันนี้เอามา
แปลงนี้ก็แห้งอันนั่นแล้วอันนี้เนาะ
นะมา
มองมันเอียงเกาะอัน
เรื่องผู้ใหญ่
ของ ผมจะท่า
อืม
ผมจะท่านี่ผมก็ต้องกันขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเมตรนะครับ ออกจาก
แต่ถ้าอันนี้ก็อยู่ที่ฐานะมันเนาะผู้ใหญ่
น่าน่าแน่นอน
อ่านานแน่นอน
ครับน่าแน่นอนนี่ก็แมนกัน
แต่ทีละ อันนี้ก็ต้องแม่นที่ฐานะเบิด
แมน
โอเคเพราะว่าเมื่อกี้ลุงที่เจ้าของนาก็ว่านี่กระท่อมอยู่ที่ฐานะนอนบ่
ครับ
ครับแม่นฐานะครับ
แต่ทีละอยู่ที่ที่ฐานะเบิด
เพิ่นมา บุกไว้ซื่อๆดอกอันนี้
เอาฟังอยู่นี่ฟังมันที่ฐานะ
ครับครับฟังนี่
มันนี่ทั้งตัวนี้ผู้ใหญ่
ฟังทั้งพุ่น
ถ้าเรา ห่วย
ห่วย
ห่วยฐานะฮอดไหน
โอ้ก็ฮอดก้นเขื่อนพุ่นแล้วครับ
บ่บ่อันหมายถึงว่าความ
ที่จริง
ผมกว้างพี่
ความห่างความห่างความกว้างอะ
ของกวง จากห้วย จากห้วยก็ฮอดพี่แล้วครับ แต่ห้วยก็มาฮอดพี่แล้วครับ
เจ็ดสิบเมตรครับ
เจ็ดสิบเมตร
ครับ
มองตักนั่นที่ผู้ใด
ที่สาธารณะครับ
เอามองตักที่ฐานะกันเนาะ
ครับ เพราะว่าผมขุดลอกอยู่หัดอยู่ไอ้ทั้งเครื่องหัน เคลื่อนน่ะ มันแนวแนวปากแต่สี่สิบจงไว้ที่ดินสิบเมตร
อ่า
ครับ
อืม
คือเคลื่อนตัวแต่ผมคือคนลอกครับ คือช่างหมูผมต้องรับประทานเขากันไว้ ครับ อยู่ จากกลางห้วยไปนั่นสามสิบห้ามาหาผมสามสิบห้าเป็นเจ็ดสิบเมตร คือห้วยห้องหู
อืม
จากตะฟังสงครามมานี่ยี่สิบเมตร คือลำห้วยของแม่น้ำสงคราม ครับ
เอาสรุปว่าไอ้ตัวที่ขุดนี่กับที่ปลูกนี่อยู่ที่ฐานะเบิด
ก็เป็น แม่นครับ
อันนั้นกับแมน
แม่นครับ
อันนี้กับแมนเนาะ
ครับ
วันนี้ผู้ได้ปลูก
ผมปลูกครับ
เอาขึ้นนี่ผู้ได้ขออนุญาตบอกให้แค่ไหน
กากาหัวให้ไปนะนี่แหล้วครับ คือข้าเจ้าก็ คือทางทางนี่ก็เป็นของอันนี้ผมก็ปลูกไปเพราะว่าก็บ่ได้เอาปลูกแล้วก็ความเมตตากันลื้อทิ้ม
บ่ได้ขออนุญาตบ่
ไอ้ไอ้ปลูกซานี่บ่ครับ
แมน
มีแม่นครับ
บอก
ขอ
เอาแบบไหนขอหรือบ่ได้ขอ
ขอครับ
ขอเป็นวิสาหกิจยังบอก
ครับ
อาจจะค่อยเอาบอกอย่างอันนี้อันนี้ก็ถามประกอบไปสิดอกแต่ว่าเอา
ครับ ครับ
แต่ค่อยเอกสารจะแสดงที่หลัง แต่หลักๆคือตัวนี้
ครับ ครับ
คือตัวนี้เป็นการ การยื่นล่ำเนาะคือผมคุยทางโทรศัพท์เนาะ
ครับ
การใน เขาทำประโยชน์ในที่ดินท่านาเนี่ยมันต้องขออนุญาตตามพรบที่ดินมาตราเก้า
ครับ
การค้นสร้างการเฮ็ดดินให้ยังไง
ครับ
เจ้าทางยังไงทางนะ ที่การขออนุญาตตามมาตราเก้าคือการใช้ประโยชน์จากที่ดินของรัฐคือต้องไปขอ ยื่นขอตามหนึ่งเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดโดยโดยที่ดินจังหวัดนครพนมสาขาท่าอุเทนนี่แหละอันดับหนึ่ง
ครับ
แล้วครับหลังจากนั้นก็ ก็ต้องมาขออนุญาตอบต
ครับ
ต้องมาตราเก้าคล้ายๆกับดูดทรายนั่นแหละเอาอันเดียวกันเลย
ครับ ครับ
ที่ประเด็นนี้มีบ่
บ่ได้ขอครับเพราะว่าการให้บ้านให้เมืองเพิ่นก็ว่าเออถมบ่เป็นหยังกะใส่น้ำกันเพราะว่าทางนี้ก็เหตุการณ์เกษตร
บ่ได้ขอ อืมก็บ่ได้อีกล่ะเลยบ่มีอนุญาต
เออก็ถามว่าผิดบ่ก็ถามมันเป็นลักษณะนั้นกฎหมายผมก็บ่รู้ก็ผิดผมก็ยอมรับผิด
อืม
ครับอันนี้ เพราะว่าน้ำในนี่ปูปลานี่พวกผมบ่ได้ห่วงได้หาม
อืม
เพราะว่าสิ้นเมษานี่พวกผมรื้อออก
มันก็บ่ได้ล่ะคือคือการขออนุญาตเนี่ยมันก็ต้องขออนุญาตก่อนเฮ็ดเนาะ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตก่อนเฮ็ดที่นี่ก็เฮาเฮ็ดหยังก็ต้องมีการวางแผนวางผัง
ครับ
แต่ว่าการน้ำท่วมมันก็เป็นผลผลจากตัวนี้ต่างหากหลักๆคือมันจะดูตัวนี้อันนั้นก็ต่างหากดอก
ครับ
ที่นี่ก็ในส่วนของหมู่นี้ก็จังค่อยแก้ไขไป
ครับ
บัดนี้ก็จะมาคุยกันว่าในส่วนของ ประเด็นที่นี่เฮาสิแก้ไขมื้อใดจังไดเพราะว่าตามที่คุยกับผมนี่ว่ารถแมคโครบ่อยู่บ่
คือถามว่าตรงๆเนาะทั้งนี้ทั้งไทบ้านนี่น้องสลายต้องการใส่น้ำ มดไอ้
บ่ต้องเว้าชาวบ้านเลยบ่ต้องเว้าชาวบ้านเลยเรื่องว่าเรื่องคน
มันมันต้องเว่าเพราะว่าเป็นอย่างพวกผมกระทบน้ำไทบ้าน
บ่บ่บ่ผมบ่ผมบ่นำ
เออคือถามว่าคือถามว่าการเกษตรนี่ผมขอให้เรื่องการเกษตรมีนามีสาพวกผมแล้วผมแต่งให้คืนบัด
บ่ได้อันนั้นผมบ่นำ
อ่าครับ
คันที่ว่าท่านผมบ่นำ
อ่าครับเขาถามว่า
ถ้าท่านท่านเว้าแบบนั้นผมบ่เว้านำเลย
เอาครับ
คือถ้าถ้าผิดแก้ไขฟ้าวรีบแก้ไขนี่ผมให้นำอยู่แต่ว่าถ้ามาเฮ็ดผิดบ่ขออนุญาตแล้วแบบนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าแบบนี้ผมบ่ได้ตามนี้นะถ้าสมมุติว่าเฮาผมมาตรวจสอบปุ๊บเขามีอนุญาตตามมาตราเก้านี่ผมบ่ได้ว่าหยังเลยนี่
ครับ ครับ
ถ้าเจ้าพนักงานผู้เขาอนุญาตมานะ
ครับ มันได้บรู้กฎหมายดีแล้วเนาะ
เอาเลยก่อนเจ้าขอว่าไหน
เออ ก็มันเป็นลักษณะนี้ก็บ่เป็นหยัง เออ อ่าใจลือก็บ่ได้การสิ้นเดือนนั่นแหละครับว่า พี่ไอ้หัวหน้าอย่างผมลือผมก็สิลือสิ้นเดือน
เพราะว่า
เพราะว่ามีโคบริยูครับ
เออเอาทางเหนืออะไรล่ะนายกเอาบางทีผมกับว่าอารมณ์หรือทางว่าไหน
อ่า เออเอาทางผู้ใหญ่ว่าจะได
มา
เอา
มันเดือดร้อนอยู่บ่ครับถ้าผมขอ
สิ้น ฟัง
ขอจ้างนี่บ่ฮอดมีนานี่
เฮ้ยบ่ได้ผมผมบ่ให้นำเลยผมบ่คุยนำแม่น่ะ
บ่บ่ได้สิ้นเดือนนี่นะ
เออเอา
เอาไว้
เดี๋ยวพอ
บ่เป็นหยังครับ
สิ้นเดือนนี่นะ
มีนะ
ขอขอ
ถ้าว่าสิ้นเดือนก็โอเค
สิปล่อยน้ำลงอีกแหละปล่อยน้ำลง
ปล่อยลงน้ำนี่มันบ่ได้
บ่ได้บ่ได้ออกเลยคำว่าปล่อยบ่มีก็คือต้องเลือกออกอย่าง
ครับ
เจ้าปล่อย
เดียว บ่มีคำว่านั่น
คือหัวหน้าเราบอกคือให้ เคลียร์เอาเบิดซะก่อนเราไปขออนุญาตเอาใบอนุญาตมาเท่าพี่ครับเป็นจังเสื้อ
ครับ
เออเอาสิซะ
ครับ
เพื่อความสบายใจ
ถ้าเจ้าที่ผู้มีนะเขาอนุญาตผมผมบ่ได้ว่าหยังเลยนะ
เออ
ครับ
มันจังสบายใจ
อันมูนี้คือกันนี่มูนี้คือกันก็ต้องเข้ามาว่ากันประกอบไปที่เอาหลักๆนี่ก่อน
ครับ
มูนี้ยังมาว่ากันอะไรกันที่หลัง
ครับ อืมเอาครับบ่เป็นหยังครับ
ที่ท่านนะแต่มูพูดถึงแต่ละมูนี้ต้องขออนุญาตด้วยกันเด้แต่แต่ก็ก็เป็นปัญหารองปัญหาหลักมาอย่างนี้
ครับ
ก็ดิมันก็สิไล่ระนาบไปเบิดนั่นแหละ
ครับ ครับบ่เป็นหยังเพราะว่า ข่าวมันผิดผมลบทิมก็ได้ เออพวกกันตานี่
เขาก็ไปขออนุญาตเด้
ขอแล้วครับผมขอแล้วแต่ว่ามันเป็นที่หลวง
คือคือ
เขาจะไปแก้ไขมาตรการแต่ว่าหลักๆมาจากตัวนี้
ครับ ครับหลักมาตัวนี้ก็บ่ยากครับ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาสรุปว่า
มามา
เออ
ว่าผู้ใหญ่เอาอีกมันอยู่ไกล
ครับรองนายก มาฟังยังไง
อ่า
ฟังอยู่ฟัง
เพิ่นเพิ่นกับว่า เอาที่แก้ไขเนาะเราว่าที่แก้ไขเนาะ
อ่าผมรับแก้ไขครับ
ก็เดี๋ยวนี้ว่ารถแมคโครอยู่
อยู่หน้างานไก่ครับเพราะว่าอยู่หนองคายผมครับ
อ๋อ ก็เคยเริ่มลงมือเมื่อไหร่
ครับประมาณบ่เกินวันที่สิบ
เฮ้ยแต่เขาคุยกับผมเขาวันที่สอง
อ๋อก็เพื่อรถมันมาครับผมเพื่อมันสิไปมามันบ่ได้ว่าสิมาง่ายครับผมเพื่อติดงานปฏิว่าผมนัดหนึ่งถึงสิบ เดือนหน้าคือจบ เพราะว่าท่านที่บอกว่าวันนี้มาทั้งนั้นบรรลุเสียแบบมางานบ่ได้กระเทศแบบทั้งไหนมา
เพราะว่าตัวนาย
ตัวอีกครับ
โอ้เพื่อไว้
บอกเพื่อไว้ครับหนึ่งถึงสิบ อ่าผู้ใหญ่ว่าเจ้าไหน หนึ่งถึงสิบนี่บ่แม่นว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์บ่แม่นว่าสิมาดีเบิดทุกคันครับ
เอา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  เข้าใจอยู่
เออ
ก็คำเพิ่นเดือดร้อนก็ต้องแก้ไขเพิ่นไว้เนี่ยนะ
อ่ามันไว้หักกะมี
ก็
ครับ
เนาะ
เออแม่นครับคือมือนี่แหละกู เออ รถเกี่ยวข้าวกูสิบายจักร้อยไร่ไปฮอดยังว่ามือแปดโมงรถตายแล้ว
เมื่อวานเล่นที่หลบนคร
นั่นแหละครับ
อือฮึ
แต่ไล่รถ
เอาหนึ่งถึงสิบไปแล้วครับหัวหน้า
เอาไว้ยังไงท่าน
เออเอาเอา
อันหัวหน้าสำนัก
ว่าจังไดผู้
เออ
เอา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 
ครับเพราะ
หนึ่งถึงสิบเนาะ
มันมันก็ต้องตามกฎหั้นนะ
มื้อนี้มาคุยแบบ ตกลงกันให้มันไปตามให้มันถูกต้องเนาะ
กฎหมาย
ครับ
ตามคือผู้บวชเพิ่นเว้าหั้นแหละ ตัวใดมันถูกแล้วก็หนึ่งบ่มีความเดือดร้อน มันถูกต้อง เราก็คุยกันตามหลักเขาแหละ เพราะว่าถ้าเกิดเราในอนาคตนี่ถ้าเราเฮ็ดผิดนี่ มันก็ผิดตลอดแม่นบ่ครับมันจะมาแก้ไขมันสิยาก
ครับ แต่ อ่าแต่
แต่ตอนนี้เราเฮ็ดมันถูกต้องปึ๊บ มันสิสบายเลยบัดนี้ทางผู้ใหญ่ก็เฮ็ดตาม
แม่น
ระเบียบ ขั้นตอนคือผมก็
ครับ
เฮ็ดตามระระเบียบนะครับตัวนี้แค่อย่าให้มันถูก ก็ถูกนำถูกกฎหมายนำถูกใจนำเขาว่าถูกนี่มีสองถูก
ครับ
เข้าใจนำถูกนะครับเนาะ
เราขอถึงอันนี้เรามาถึง
ครับ
หนึ่งถึงสิบครับ
หนึ่งถึงสิบได้
หนึ่งสิบ
ครับ
โอเคบอขึ้นยังไง
ให้โอกาสกับทางผู้ใหญ่ทางชุมชน
ท่านรอง
ครับเอาโอเคเลยครับเอา
ครับ
ท่านนี้ท่านรองท่านวางไหน
ตามตามนี้เด้อ
อ่าครับ
เออแล้วเพราะว่า
มาคุยกัน
เพราะว่าเรื่องนี้มันมันไปหอดอำเภออำเภอบ่รีบมาดำเนินการ
ครับครับ
ครับ
บ่มาดำเนินการจังไดผมก็เห็นเงียบหายไปโดนผมก็ อันนี้ก็เพิ่งมาแจ้งผมมื้อนี้ผมก็ฝากมาเบิ่งให้นะ
ครับ ครับ
พออันนี้ผมมาเบิ่งแล้วโอ้มันก็หนักอยู่น่ะนะก็ถือว่าหนักอยู่
เอาเพื่อ เพื่อความ ว่าผิดพลาดที่ว่าอะไรก็หนึ่งถึงสิบก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับแค่มาแก้แล้วไปเฮ็ดมันถูกต้องซะ
เมื่อเออ
ครับ
เสียจังไดครับ ให้เฮา มันอยู่นำกันล่ะ
แม่น
แก้ไปแล้วเฮ็ดใหม่ก็ได้บ่ได้เป็นหยัง
แม่นบ่ผู้ใหญ่
ครับ
ครับครับเอาตามนั้นแหละเอา ก็ให้โอกาสกันทำ
แต่ว่าเฮาบ่ลืม หนึ่งถึงสิบก็
หนึ่งถึงสิบครับ
ครับเออเอาบ่เกินเนาะเกินบ่ได้
อ่าเดี๋ยวผมโทรหาให้ผู้ใหญ่เพิ่นโทรหาก็ได้ว่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วผมส่งไลน์ไปให้เบิ่ง
โทรหาผมก็ได้แต่เบอร์โทรผมลอยเข้าไปอยู่
ครับเห็นอยู่ครับ
คือปกติตามที่เคยเห็นกับว่ามันเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เบาเบาปุ๊บก็เฮ็ดอยู่ดอกคนนี้คนนี้ตามที่เคยที่รู้น่ะนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่า
ก็คือที่เฮ็ดอยู่ดอกเนาะบ่เสียผู้ใหญ่ดอกเนาะ
บ่
ห่วยเว้าซื่อๆแล้วนครพนมก็ว่าผมนี่แหล้วเขาเว้าเป็นสัญจาหัน
อืม
เออ
บ่มีคือจะบ่มีปัญหาหรอกอยู่นำกันได้แต่โดน
อ่าครับ
เอา เอาสิเนาะ
เอาจังซั่นล่ะเนาะ
จังซี่เนาะเอาครับเออเอาจังซี่ล่ะ
อ่าได้ครับผม ครับ
เออ
เอาฟ้าสั่งแยกย้าย
วันนี้ส่วนส่วนประกอบมันไปว่ากันนี่ที่ท่าน
เออจะเอามาอะไรตั้งแต่อันนี้ก็ทั้งเห็ดผังที่เขานะ
อ่า ครับ
เห็ดผังเปิดอนุญาตบอกเมื่อเขานะ
เจ้าว่าตรงนี้จะ จะไปขอโหลดกัน
ก็ต้องพยายามเห็ดมันถูกต้อง
ครับ อันเลี้ยวเบิ่งอันนี้ท่อนท่านเอกอยู่คือ